สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครูอันธิกาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบทางชีวภาพของระบบนิเวศกันนะคะ ภาพนี้นะคะลองทบทวนเนื้อหาเดิมก่อนนะคะ องค์ประกอบของระบบนิเวศนะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็จะเป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ แล้วก็องค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต ซึ่งถ้าเรียกรวมกันแล้วเนี่ย เราจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองดูคำศัพท์ที่มันเฉพาะทางมากขึ้นเนาะ องค์ประกอบที่มีชีวิตนะคะ เราจะเรียกว่าองค์ประกอบทางชีวภาพนะคะ ชีวะเนี่ยมันแปลว่ามีชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบทางชีวภาพก็คือองค์ประกอบที่มีชีวิตนั่นเองนะคะ ส่วนองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตนะคะ เราจะเรียกว่าองค์ประกอบทางกายภาพนะคะ องค์ประกอบทางชีวภาพนะคะ เราจะแบ่งสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นทั้งหมด 3 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะคะ จะมีกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ผลิตนะคะ แล้วก็จะเป็นผู้บริโภค แล้วก็ผู้ย่อยสลายนะคะ ถ้านักเรียนดูจากชื่อเนี่ยนะคะ ตัวเราเองอยู่ในกลุ่มไหนคะ ผู้ผลิต ผู้บริโภค หรือผู้ย่อยสลายเอ่ย กลุ่มของเรานะคะ จะอยู่ในผู้บริโภคเนาะ สำหรับผู้ผลิตเนาะ หรือ producer นะคะ จะเป็นกลุ่มที่สามารถสร้างอาหารด้วยตัวเองได้นะคะ เช่นพืชหรือสาหร่ายอย่างนี้นะคะ พวกนี้เนี่ยถ้าสังเกตง่ายๆ คือเขาจะมีสีเขียวเนาะ ก็คือจะมีองค์ประกอบที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ประมาณนี้นะคะ ถัดมาในกลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นผู้บริโภคนะคะ หรือ consumer เนาะ ซึ่งผู้บริโภคเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูเนาะ จะมีผู้บริโภคพืชนะคะ เช่นม้ากวางนะคะ ผู้บริโภคสัตว์ เช่นสิงโต เสือเนาะ ผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ หรือนกหรือมนุษย์เรานะคะ เราก็เป็นผู้บริโภคซากอินทรีย์นะ นักเรียนสังเกต พวกนี้จะเป็นพวกที่สิ่งมีชีวิตที่ตัวขนาดตัวเล็กๆเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นผู้บริโภคซากสัตว์นะคะ ก็คือจะกินซากที่ขนาดใหญ่กว่ากลุ่มเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เราแบ่งเป็น 5 ประเภทนะคะ ผู้บริโภคเราแบ่งเป็น 5 ประเภท ครูอยากทราบว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกได้เป็น 5 ประเภทนี้คะนักเรียน เราใช้เกณฑ์นะคะ เกณฑ์ที่ใช้ก็คือชนิดของอาหารเนาะ นะคะ ถ้าผู้บริโภคคนไหนเขากินอาหาร กินพืชเป็นอาหารเนาะ เราก็จะเรียกว่าผู้บริโภคพืชอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนาะก็จะเป็นผู้ย่อยสลายนะคะ decomposer นั่นเองนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะย่อยสลายซากให้กลายเป็นสารอนินทรีย์เนาะ อย่างเช่นให้ย่อยสลายให้ซากพืชซากสัตว์กลายเป็นดิน กลายเป็นหินแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้จะ ก็คือเห็ดราแล้วก็แบคทีเรียเนาะ สิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ในระบบนิเวศ เขาก็จะต้องมีความสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งก็หมายถึงองค์ประกอบทางชีวภาพกับกายภาพมาสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แต่เวลาที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะคะ จะมีอยู่2หัวข้อย่อยที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือเป็นการไหลของพลังงาน energy flow เนาะ ซึ่งมันจะเป็นการส่งผ่านพลังงานไปเรื่อยๆเนาะ เหมือนนักเรียนได้รับลูกบอลมาแล้วนักเรียนก็ส่งต่อให้เพื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ กับอีกส่วนหนึ่งเนาะ เราจะพูดถึงการหมุนเวียนสารเคมีเนาะ ก็คือ เป็นการศึกษาหรือว่าดูความสัมพันธ์ระหว่าง สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ว่าเขามีการใช้สารเคมีร่วมกันอย่างไรนะคะ อย่างเช่นอันนี้จะเป็นธาตุคาร์บอนเนาะ คาร์บอนมันก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ในระบบนิเวศไปเรื่อยๆเนาะ หรือว่าเป็นไนโตรเจนแบบนี้ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ หรือถ้าเป็นเรื่องของน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็น่าจะเคยเรียนวัฏจักรน้ำเนาะ น้ำระเหยกลายเป็นก้อนเมฆ ควบแน่นเสร็จแล้วกลายเป็นก้อนเมฆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆตกลงมาเป็นฝนแบบเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องของการหมุนเวียนสารเคมีเช่นเดียวกันนะคะ แต่สำหรับในสัปดาห์นี้เนาะ ครูจะพูดถึงการไหลของพลังงานนะคะ หรือ energy flow ก่อนนะคะ ก็คือในระบบนิเวศเนี่ย มันจะมีการส่งต่อพลังงานไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าง่ายที่สุดเนาะที่เราน่าจะเคยเจอมาแล้วก็คือเป็นเรื่องของห่วงโซ่อาหารนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนที่พลังงานจะมาสู่สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ย พลังงานมาจากไหนนักเรียน พลังงานมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ พลังงานเนี่ยมาจากดวงอาทิตย์ แล้วก็ส่งมาที่พืชก่อนเป็นคนแรกเนาะ พืชทำอะไร พืชก็สร้างอาหารเนาะ ซึ่งเมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าพืชเนี่ยเขาทำหน้าที่ ในระบบนิเวศทำหน้าที่อะไรคะ ผู้ผลิต ผู้บริโภค หรือผู้ย่อยสลายคะนักเรียน พืชเป็นผู้ผลิตเนาะ ซึ่ง การผลิตในที่นี้ก็คือการผลิตอาหารนั่นเองเนาะ พอเขามีอาหารอยู่ในตัวเนี่ยนะคะ เขาก็จะส่งต่อไปที่สิ่งมีชีวิตชนิดถัดไปนะคะ อาหารที่เราบอกก็คือพลังงานนั่นเองนะ พอสิ่งมีชีวิตชนิดถัดไปมากินก็คือต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหาร เราก็เลยเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นผู้ บริโภคนะคะ เป็นผู้บริโภคพืชนั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้บริโภคพืชและสัตว์ก็ได้นะคะ ผู้บริโภคนะคะ พืชเนาะ ถัดมานะคะ ถ้าเราลองดูที่กบตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นผู้บริโภคเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะจัดว่าเป็นผู้บริโภคอะไรคะนักเรียน ผู้บริโภคสัตว์นะคะ เนาะ แล้วก็อาจจะต่อไปที่นกก็จะจัดเป็นผู้บริโภคสัตว์เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ ในภาพเนี่ยนะคะ ห่วงโซ่อาหารนี้มันจะไม่มีผู้ย่อยสลายเนาะ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดมีผู้ย่อยสลายตามมาหลังจากนกตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นตรงนี้ได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยหลักการในการเขียนห่วงโซ่อาหารนะคะ ก็คือนักเรียนลองสังเกตนะคะ เราจะใช้ลูกศรนะคะในการเชื่อมสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเข้าด้วยกัน ทีนี้นักเรียนลองสังเกตซิว่าหัวลูกศรเนี่ยนะคะ หัวลูกศรมันชี้ไปที่คนที่โดนกินหรือคนที่ถูกกินนักเรียน หัวลูกศรชี้ไปที่ผู้กิน ผู้บริโภคนะคะ ก็คือเหมือนว่าเราชี้ตัวคนร้ายอะค่ะนักเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นหัวลูกศรจะชี้ไปที่ผู้บริโภคนะคะ แล้วลองสังเกตนะคะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นค่ะนักเรียน จุดเริ่มต้นเนี่ย จุดเริ่มต้นจะเริ่มจากใครนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ เราจะมีได้อยู่2ประเภทนะคะ เราอาจจะเริ่มแบบในภาพนี้ก็ได้นะคะ คือเริ่มจากดวงอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเราไม่เขียนดวงอาทิตย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เราอาจจะเริ่มจากผู้ผลิตก็ได้นะคะ เนาะ ได้2แบบนะคะ